ครับ
ค่อยๆเดินไปด้วยความสนุกสนานชื่นบานและเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศร่วมกระบวนต่อสู้กับเรา
สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวครับ ผมนี่คืนนี้ตัดสินใจยังไม่ไปไหนจะอยู่ที่ตรงนี้กับพี่น้องแล้วครับ แต่ผมมีแขกพิเศษ เป็นคณะบดี คณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลกบินมาเพื่อเวทีนี้โดยเฉพาะพี่น้องครับ แล้วมาถึงตั้งแต่สองทุ่ม นั่งเตรียมที่จะพบปะพูดจากับพี่น้อง เพราะฉะนั้นในฐานะที่อยู่ร่วมกับพี่น้องมา ผ่านพ้นสิบเอ็ดคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สิบสองต้องให้ท่านคณบดีของเราก่อนครับท่านอาจารย์จักรครับเชิญครับ
สวัสดีครับสำหรับคนรักชาติที่อยู่ดึกครับ ประเทศไทยเรากำลังจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีคนรักชาติอยู่ดึกเพราะเดี๋ยวนี้ถ้ารักชาตินอนแต่หัวค่ำโดนย่องข่มขืนตอนตีสี่ครับ อย่างนี้เรียกว่ารักชาติจริงๆขออนุญาตแก้ไขนะครับเมื่อกี้นี้ท่านสาธิตแนะนำผมพอดีผมไม่ได้เป็นคณบดีนะครับเป็นแค่ผู้ช่วยอธิการบดีครับ แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าพอกลับไปถึงพรุ่งนี้แล้วจะเหลือแค่อาจารย์จักรเฉยๆหรือเปล่า แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะมีคนเคยบอกผมว่าถ้ามาขึ้นเวทีเนี่ย ต้องมาแบบส่วนตัว คำถามที่ผมก็คือมันจะส่วนตัวได้ยังไงมันเป็นเรื่องของประเทศชาติ เรื่องส่วนตัวบ้าที่ไหนมาคุยหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถ้าเรื่องส่วนตัวต้องไปโฟร์ซีซั่น คิดได้ยังไงมาคุยเรื่องส่วนตัวที่นี่ จริงๆก่อนจะมานี่นะครับผมเอารถไปเปลี่ยนยางที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเด็กรถเขาเข้ามาทักผมว่าอาจารย์จักรเปลี่ยนยางแล้วจะไปไหนเหรอบอกว่าเดี๋ยวจะไปชุมนุมที่ ราชดำเนิน เขาถามว่า สนใจยางรถไหม ผมบอกว่าพวกเราไม่ใช้ยางรถเขาบอกว่านี่เก็บไว้เยอะและสงสัยว่าจะต้องรออีกชุดหนึ่งที่คนละกลุ่มกับเราว่างั้น เขาแนะนำผมว่าจะไปทำไมผมบอกว่าเดี๋ยวจะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนจะมาคุยกับพี่น้องประชาชนเขาบอกอาจารย์ไปอย่างนี้กลับมาก็เป็นอาจารย์เหมือนเดิม เพราะคนที่เผาศาลากลางคนที่เผาห้างได้เป็นรัฐมนตรี เขาบอกว่าอาจารย์จักรกลับไปขอเผาอีกทีได้ไม่ได้เป็นรองนายกว่างั้นเลยนะ ไอ้ผมก็เกรงใจท่านสุเทพ ก็เลยไม่กล้าจะเผาเพราะ แล้วน่ารักนะครับเด็กคนนี้บอกผมว่าถ้าจะเผานะเขาจะช่วยบริจาคยางรถเผื่อจะได้เป็นโฆษกรัฐบาล สิ่งที่ผมพูดเหล่านี้หมายถึงอะไรครับมันหมายถึงว่าการกระทำของรัฐบาลที่ทำออกมาแล้วกลายเป็นว่าคนที่ทำผิดคนที่ทำพลาดกลับได้รับการปูนบำเหน็จมันจะกลายเป็นค่านิยมที่น่ากลัวในอนาคตข้างหน้าเลยครับ แล้วเรื่องนี้เองครับจึงนำไปสู่การคัดค้านเรื่องพระราชบัญญัติที่กำลังจะล้างผิดคนชั่วให้กลายเป็นคนที่บริสุทธิ์ไปได้อย่างไร จริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าแม้ว่าจะให้สัตยาบันหรืออะไรก็ช่างแต่ตราบใดที่คนเราไม่ไว้วางใจความไว้วางใจทางการเมืองเรื่องสำคัญครับ ท่านลองคิดนะครับถ้าท่านมีคู่สมรสแล้วท่านเริ่มไม่วางไว้วางใจคู่สมรสของท่านมีทางเดียวคือฆ่ามันใช่ไหมครับ อันนั้นผมหมายถึงคู่สมรสนะครับอย่าคิดเยอะ จริงๆก่อนจะมาที่นี่นะครับ ผมถามแม่ครับแม่ผมอายุมากแล้วนะครับถามแม่ว่าแม่ผมไปเนี่ยต้องมีคนทั้งรักและคนเกลียดแน่ๆเลยแม่ให้คำตามให้ให้คำแนะนำผมว่าลูกเอ้ย มันจะมีคนเกลียดบ้างก็ช่างมันเถอะลูกชีวิตน่ะมันก็ต้องมีทั้งเกลียดทั้งนั่นคนมันไม่ดีมันก็เกลียดเราก็ได้ผมได้ตัดสินใจครับผมจะไม่ใส่ใจถ้าคนจัญไรมันจะเกลียดผม ถามท่านในนี้ครับถามท่านที่อยู่ในที่ประชุมตรงนี้ครับว่า ผมเป็นอาจารย์สอนรัฐศาสตร์ผมมายืนเวทีแบบนี้ท่านจะเกลียดผมไหม ท่านจะโกรธผมไหม ท่านจะด่าผมไหม แสดงว่าท่านไม่ใช่คนจันไร แสดงว่าที่นี่คนจันไรไม่มีเลย ถ้าไม่ชอบก็ผมก็บอกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคุยกับผม ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องมาคุยผมคิดไปคิดมาเลยคิดว่าชาตินี้จะได้คุยกับจตุพรไหมเนี่ย เพราะเขาบอกว่าเราไม่ชอบใครก็ไม่ต้องไปคุยกับเขาไงฮะผมว่านายกปูก็คงไม่ได้คุยกับผมแน่ๆ ที่มาวันนี้ด้วยความรู้สึกว่ามันเจ็บปวดอยู่บางเรื่องก็เพราะว่ามีคนคนหนึ่งที่เคยเป็นแกนนำของกลุ่มนปชออกมาโพสต์ข้อความในโซเชียลเน็ตเวิร์กบอกว่าเด็กนักศึกษานักศึกษานั้นถูกอาจารย์บังคับมาหลอกมา ผมคิดว่าคนคนนี้ท่านคงรู้จักเขาดีเขาพูดต่อไปครับว่าเขาบอกว่าวันนี้การศึกษาไทยมันติดอันดับสิบนะเพราะว่ามีอาจารย์โง่ๆสอนมันว่าอย่างนั้นนะครับ นอกจากท่านไปแหกตาคนอื่นแล้วกรุณากลับมาแหกตาดูชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้างว่าเขาคิดอะไร อย่ามาพูดว่าครูบาอาจารย์ไม่ดีแต่ถ้ามันเด็กมันมีปัญหาบางครั้งมันมาจากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการหรือเปล่า นี่คือปัญหาครับแล้วมาบอกว่าอะไรครับครูบาอาจารย์ไม่ดีแล้วเขาก็มีครูบาอาจารย์ทำไมไปด่าครูอย่างนั้นล่ะ พ่อแม่ผมสอนด้วยครับว่าหนึ่งคือพ่อแม่ห้ามด่าสองคือครูบาอาจารย์ห้ามตำหนิใครที่ด่าครูบาอาจารย์ไม่มีวันเจริญเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่รัฐมนตรีผมอาจจะไม่ใช่สสผมไม่ใช่นักการเมืองแต่ผมไม่เคยด่าครูบาอาจารย์ผมจึงไม่เคยปีนลงจากโรงแรม ผมขึ้นทางลิฟต์ผมก็ลงทางลิฟต์ผมขึ้นทางบันไดผมก็ลงทางบันไดครับ มาบอกว่าการศึกษาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วบอกว่าเรียนไม่รู้เรื่องอาจารย์สอนไม่ดีผมว่าถ้าลำบากนักตัวเองไม่เข้าใจนักมาให้อาจารย์จักรสอนให้ก็ได้ แต่ขอความกรุณานะครับผมขอเอ่ยชื่อเขาหน่อยละกันครับคงรู้จักดีครับว่าคุณกี้ นายอลิสมันพงษ์เรืองรองพูดชัดเจนครับผมพูดตรงนี้เลยนะครับที่เขาพูดประโยคนี้ครับ ถ้าเกิดอยากจะฉลาดให้อาจารย์จักรสอนก็ได้ครับแต่แนะนำครับต้องมาเฉพาะอาจารย์จักรครับอย่ามาถามพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับเพราะถ้ามาถามพี่น้องที่นี่พี่น้องที่นี่จะไม่สอนอย่างเดียวกลัวจะสั่งสอน การที่เราจะมาบอกว่าใครโง่ใครไม่ฉลาดนั้นและไปโยนความผิดให้ครูบาอาจารย์นั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในสายตาผมนะครับ แล้วเราเห็นนะครับถ้าวันนี้บอกว่าเด็กไทยเนี่ยได้อันดับสิบของในสิบประเทศผมไม่เคยคิดเล่นๆนะครับเอาครม.มาสอบบ้างจะดีไหม ต่อไปนี้ข้อใดออกเสียงถูกต้องกอไก่คอนกรีด วิชาหน้าที่ธรรมวิชาเรื่องศิลปธรรมเยอะแยะครับที่สอบได้ผมยอมรับนะครับว่าผมมีลูกศิษย์เยอะแยะแต่ผมไม่เคยเจอลูกศิษย์ผมคนไหนนะครับที่นั่งเรียนหนังสือหรืออยู่ในสังคมแล้วหาญกล้าถอดรองเท้าขึ้นมาชูอยู่บนโต๊ะครับผมไม่เคยเจอครับ อย่างนี้สอบตกทั้งทั้งวิชาหน้าที่ศีลธรรมเรื่องของศิลปเรื่องของทุกอย่างสอบตกหมดนะครับ ตกลงอะไรนะ ไม่ต้องมาเรียนกับผมครับต้องส่งมาเรียนกับผมนะครับ แต่ยังยืนยันนะครับอย่าไปเรียนกับท่านเพราะถ้าท่านไปนี่ท่านไม่สอนอย่างเดียวผมว่าท่านสั่งสอนแน่นอนเลยนะครับ มีคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ลูกศิษย์ผมเต็มบ้านเต็มเมืองลูกศิษย์กำลังรอฟังผมอยู่ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่จังหวัดพิษณุโลก ผมอึดอัดกับพรบฉบับนี้มากลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กใน เอฟ บี ในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าอาจารย์จักรขอคัดค้านการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมคนเขาบอกว่าอะไรครับมีคนโพสต์เข้ามาแล้วก็บอกว่า วันที่อาจารย์ยืนอยู่บนเวทีคงมีแต่อาจารย์จักรกับหมาโง่ๆสามตัวครับ แต่ท่านรู้ไหมครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ข้างๆมหาวิทยาลัยนเรศวรที่ผมสังกัดอยู่มีคนมาชุมนุมแสดงจุดยืนโดยที่ผมไม่ได้โทรศัพท์หาใครเลยเพียงแค่แจ้งทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเฉพาะที่ลงนามไว้ในการต่อต้านนั้น สองพัน กว่าคนครับ ก็เลยถามตัวเองเล่นๆว่าหรือว่าหมาสามตัวไม่ได้ไปหนอ ผมมาวันนี้ครับถ้าผมทำได้อย่างหนึ่ง มีคนบอกว่าอาจารย์จักรมาวันนี้น่าจะพูดเรื่องวิชาการผมคิดว่าท่านชวนอธิบายไปได้ดีกว่าผมครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกวันนี้ก็คือว่าถ้าผมเลือกได้และถ้าผมมีอำนาจผมอยากทำอะไรผมอยากจะร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สภาทั้งสองสภาทั้งวุฒิสมาชิกและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าประชุมทั้งองค์ประชุมครบหมดเลยครับเข้าครบทุกคนเลย จากนั้นขณะที่นั่งประชุมกันอย่างเพลิดเพลินนั้นกำลังโต้เถียงกันนั้นเกิดอสุนีสายฟ้าฟาดไฟไหม้เลยครับ ตายหมดยกเว้นสสดีรอดปาฏิหาริย์ แต่มีคนบอกว่าโหอาจารย์โอกาสที่ฟ้าจะผ่าลงรัฐสภามันยากจังเอาอย่างนี้ดีไหม เอาเป็นว่าช่วงนี้เครื่องบินตกบ่อยๆ ที่เขาชอบไปดูงานประเทศนั้นประเทศนี้ที่ชอบไปเยี่ยมนู่นเยี่ยมนี่เครื่องบินตกตายหมดทั้งลำเลย เหลือแค่กัปตันและก็พนักงานต้อนรับที่อยู่ข้างเรารอดปาฏิหาริย์ครับท่าน เราต้องรอฟังข่าวนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ วันพรุ่งนี้ครับคือวันที่ทางเรามีนัดกันใช่ไหมครับพวกเรามีนัดกันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ผมคิดว่า เราเกิดมาชาติหนึ่งใช้ชีวิตบนโลกนี้โดยเฉลี่ยประมาณเจ็ดสิบปีตายใช้เวลาประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ วัน เสียสละให้ประเทศสักวันหนึ่งจะเป็นไรไหมครับ เสียเวลานั่งดูอีลำยองยังดูได้ เลิกอีลำยองสักวันได้ไหม ปล่อยให้วันเฉลิมเป็นอย่างที่มันจะเป็นต่อไป ได้พูดเรื่องนี้แล้วผมสนใจนะวันเฉลิมในเรื่องทำไมมันดีดีเนาะ ทำไมในเรื่องนี้วันเฉลิมมันดีเหลือเกิน แต่ถ้าแยกวันกับเฉลิมออกจากกันเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ะ เพราะฉะนั้นครับก่อนที่เราจะจากกันนะครับขอนะครับพรุ่งนี้ครับ ช่วยกันหน่อยนะครับคนที่ ไม่ป่วยก็ป่วยนะครับเพื่อจะมาที่นี่นะครับลาป่วยกันไปนะครับ คนที่ไม่มีกิจก็มีกิจซ้ำมาที่นี่นะครับ กล้าแสดงจุดยืนครับเราเป็นคนที่มีปัญญาที่ภาษาบาลีเรียกว่าปัญญาชนปัญญาชนคือชนผู้มีปัญญาต้องรู้จักใช้ปัญญาคิดปัญญาชนต้องคิดดังๆและกล้าลงมือทำครับ ขอให้พวกเรา รักประชาธิปไตย ที่ถูกต้องรักความถูกต้องและก็รักในหลวงมากๆครับ อย่ามาบอกว่าพวกเราหรือใครกำลังดึงในหลวงลงมาต่ำแต่ผมกำลังจะบอกว่าคนบางคนอย่าเสนอตัวให้มันสูงจนเกินไปนะครับขอบคุณมากครับ